ครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนมาพ้อกับบ่าวบูมพาแซ่บอีกคือเก่าแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบูมพาแซ่บสิพามากินข้าวปุ้นซาวเด้อพี่น้อง ลวกหยังก็กุ้งนำบ่
กุ้งหมึก
กุ้งหมึกพี่น้องเอ้ย
ข้าวปุ้น20
ข้าวปุ้น20เมียเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดน้ำปลาร้าบ่
อืม
เฮ็ดจั่งใดบอกพี่น้องดู
น้ำปลาร้ากะปิ
น้ำปลาร้ากะปิพี่น้องเอ้ย
คนอันนี้มึงสิคน
กินกับผักลวกเด้อพี่น้องเด้อ เอาลองเบิ่งพี่น้องบ่เคยกินเด้บ่าวบูม
เป็นตาบ่เผ็ดแท้
เมียเฮ็ดสู่กินเบิ่งเพิ่นมานั่งกินนำเด้อมื้อนี้บ่าวบูมว่ามานั่งกินนำแหน่แฟนคลับอยากเห็นหน้าพี่น้องเอ้ย
บังคับเมียมา บังคับเมียมา
แฟนคลับอยากเห็นหน้า เมียนะอยากเห็นหน้าคนเฮ็ดเพิ่นว่าเอ้า ก็เลยบอกว่ามากินนำกันเป็นหมู่กันนี่แหละแต่ก็กินนำอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้ออกหน้านะพี่น้องเอาแต่มือเข้ามา บัดนี้ก็เลยเอ้า มา ออกกล้องนะจักหน่อย อู้ คักบ่พี่น้องบัดนี้ เอ้า มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกับบ่าวบูมเด้อ
เอาอยู่บ่ซ้อน
เอาจั่งใด มาเบิ่งคนละครึ่งเอา มาเด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดโลดเอา เบิ่ง คนละฝั่งโลดเด้มื้อนี้ ข้างซ้ายกับข้างขวาเนาะ <laughs>
นัวอยู่บ่ใจเส้นก็บ่นัว น้ำปลาอีกบ่
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ทันนัวปานใดพี่น้อง
เอาน้ำมันอีกบ่
น้ำอีกก็ได้
ชิมสิ
แซ่บบ่ บ่นัวปานใดเนาะ
นัวหน่อย เดี๋ยว
มาพี่น้องเอ้ย เอาปลาก่อน หาจักราวเด้อ อ่ะพี่น้องต่อพี่น้องต่อ
เติมน้ำปลาแล้ว
ปรุงแล้ว <laughs> เติมแล้วพี่น้อง เอาแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ
นัวนัวเลยละ
บ่เผ็ดหลายดอกพี่น้องเอ้ยแซ่บท้องเอาพอดี
แซ่บ เจ้มจนเลย
หยุดกลางก่อน ผักบัวครับผม ไหนก่อนเห็นบ่
อืม
ยุบบ่มัน
อืม เกลือมึงก็ได้ <laughs>
ครับพี่น้องเอ้ย
เขาต้องเอามือซาวมันสิแซ่บ
ฝีมือเมียคือเก่า งั้นก็แซ่บเว้ยเมียบ่าวบูม
ตัวกินเป็นเนาะ
บ่แซ่บบ่กินอีก <laughs> แม่นบ่
ได้กินคือเก่านั่นล่ะ
แซ่บอีหลีนั่นล่ะบ่สิตั๋วเป็นเนาะ บ่าวบูมตัวคนบ่เป็นดอกพี่น้อง แซ่บอีหลี แซ่บก็คือแซ่บบ่แซ่บก็บ่แซ่บอะเอ้า ปลาหมึกนำ กดน้ำมาลง น้ำนัวๆพี่น้อง
นัวแห้งเลยแบบ
พอดี
<laughs> พอดีว่ะ หมึกไข่ หมึกไข่พี่น้อง หลายอยู่เลย
ได้อยู่พี่น้องทั้งผักทั้งหยัง กินของคือเก่าพี่น้องเด้อแค่หักแล้ว นั่งใส่อยู่พื้นเลย บ่มีหักบ่
จ้างข่อยเด้อเจ้า มาขอมากินน้ำนี่จ้างเงินข่อยเด้อ
เป็นหมู่กันตัวยังแซ่บเนาะพี่น้อง ผักลวกพี่น้องเอ้ย
จังบ่ท้องอืด
ผักบุ้งเนาะ
ลุงเก็บให้
ผักบุ้ง เนาะ พี่น้องเอ้ย เอา ปั้นเบิ่ง แซ่บไปงั้นพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่เคยกินเลย ข้าวปุ้นซาว เคยกินแต่ข้าวปุ้นสิบ ปุ้นซาวที่เพิ่นเอิ้น
ข้าวปุ้นน้ำปลาร้า
แซ่บไปอีกแบบเนาะ
มันหอมกะปิ ผักสดไปเลย
พี่น้องเอ้ยคักล่ะ หน่วย
เอากองโฟมมันเอา
อืม
ใส่เอาอาหารทะเลใส่
อ๋อ เลือกก็บ่ได้เลือกพี่น้องเอ้ย คัก
อร่อย
สิเอาสดได้เดี๋ยวนี้ อันฟรีพี่น้อง สดพี่น้อง
นัวดีเนาะ
ผักลวกเลยกันเนาะ
เจ้าฮู้บ่เป็นหยังคือแซ่บ
แกงมันก็หลายบ่ เนาะ พี่น้องเอ้ย
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบูมกับสาวหญิงก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้องครับ มากินข้าวปุ้นซาวพี่น้อง
ปุ้นซอง 10
ปุ้นน้ำปลาร้าต้มพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์เพจบ่าวบูมพาแซ่บไปด้วยพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปก่อนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปหน้าไปเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ